อย่างนี้ work กว่านะฮะ แล้วก็เอาตรงนี้ออกมาตรงนี้ แล้วก็เอาตรงนี้ออกมาตรงนี้ โอเค ตามนี้ทุกคน ผมจะต่อยเวนอมเขานะฮะ มันต้องมีอาร์นิมโซล่าใช่ผม ลงมาไอ้น้อง โอเค ตามคาดอาร์นิมโซล่าชัวร์ๆเรียบร้อยนะฮะ นึก play อื่นไม่ออกของเขาละ ขอขอบคุณผู้สนับสนุน น่ารักใจดี DJ KissCat เจ้าของผลิตภัณฑ์สบู่ปราบสิวทาเรียและเม็ดมะม่วงหิมพานต์ระนองแท้สูตรโบราณ พบกับดีเจได้ทาง TikTok ช่วงเวลาประมาณ 1-3 ทุ่ม เพื่อนๆ สามารถเข้าไปขอเพลงฟังเพลงเพลินๆกันได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปทางด้านล่างเลยครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุน B Cat Two Hand กางเกงเซิร์ฟ เสื้อ Rip Curl มือ 1 มือ 2 ของแท้ ทุกชิ้น ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 200 ไปจนถึงประมาณ 2,000 ส่งฟรีทุกรายการ สินค้าทุกชิ้น รับประกันถูกกว่าบนช็อป 30-70% ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยจ้า โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zen Gamer ทุกคน อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Marvel Snap นะฮะ และในคลิปนี้ทุกคนผมจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับ Loki The Elsa นะฮะ ซึ่งมันเป็น deck ที่ว่า Win Condition หลักก็คือ loki อย่างที่ชื่อ deck เลยทุกคน แต่ว่า Elsa นี้จะเป็นตัวเสริมใน Win Condition รองกรณีที่ว่า deck เกมนั้นอ่ะเราไม่สามารถเล่น loki ได้ คือจั่วไม่ขึ้นมือหรือแม้แต่กรณีไปเจอพวก High Evolutionary Deck หรือไม่ก็พวก Destroy Deck อะไรอย่างนี้ซึ่ง loki ต่อให้มัน transform ไปก็ไม่มีประโยชน์เท่าที่ควรนะฮะ เผลอๆยิ่ง transform ยิ่งแพ้ด้วยซ้ำเนาะเราก็เลยต้องมี Win Condition รองที่เป็น Stack Damage อะไรพวกนี้มาเพื่อที่จะ หาชัยชนะในการเล่นรอบนั้นทุกคน เราจะไม่มีทางแพ้จ๋าเนาะเพราะว่า1 deck ใน Loki The Elsa เนี่ยมันมี2 Win Condition นั่นเอง ซึ่งมัน แทบจะเรียกว่าคนละทางเลย เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูว่ามันโหดขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันทุกคนว่ามี card อะไรกันบ้างใน deck นี้ Loki The Elsa นะฮะ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน มาเดี๋ยวไปดูกัน loki สวยไหม card ใบนี้ น่ารักเนาะเนาะน่าคมมากเลย 1,200 โกนะทุกคนนะ เป็น currency ที่ผมไม่เสียดายเลยทุกคนเห็นปุ๊บ ลุยปั๊บ ซื้อปั๊บ เดี๋ยวจะทำหลังทองอยู่นะกำลังฟาร์ม booster อยู่นะครับ โอเค ทุกคนหน้าตาของ deck ก็จะประมาณนี้นะฮะ Kitty Pryde Quinjet Snowguard Angela Cable Jeff Rogue Elsa นะฮะ Morbius Agent Coulson แล้วก็ฉางฉีแล้วก็ loki deck นี้จะไม่มี cost mana 56 เลยนะ ไม่มีตัวใหญ่ทุกคนเพราะว่า cost mana 56 เราจะไปหาจาก loki ตอนที่ swap card หรือจะไปหาจาก Agent Coulson ตอนที่ว่าเสก card นั่นเองนะฮะ บางทีเราก็จะโชคดีเสกได้พวกไอรอนแมนหรือไม่ก็โรแนนหรือไม่ก็ไดโนเดวิลไดโนซอร์อะไรอย่างนี้เนาะรูปแบบการเล่นปกติของ Win Condition หลักก็คือ turn 1 2 กับ 3 อ่ะ เพื่อนๆ พยายามลงพวก Quinjet Snow Guard หรือไม่ก็ Cable หรือไม่ก็พวก Agent Coulson ให้ได้เยอะๆ เพื่อที่จะมี card บนมือให้ได้เยอะๆ แล้วก็ transform card ใน turn ที่ 4 ด้วย loki เนาะนอกนั้นก็แล้วแต่มือเพื่อนๆ นี่คือ win condition ปกติที่เล่น loki อยู่เนาะ แต่กรณีที่ว่า loki ไม่ขึ้นมือ หรือว่ากรณีที่ว่าเราเจอกับพวก High EVO เราเจอกับพวก Destroy Deck ซึ่ง loki มันไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ทุกคน เราก็ต้องเปลี่ยนสไตล์การเล่นไป stack Damage กับพวก Angela กับพวก Kitty Pryde อะไรอย่างนี้ที่ว่า stack Damage เพิ่มได้จาก Elsa นะฮะ แล้วเราก็ไปหา Win Condition รองแบบ Agent Coulson ใน turn ที่ 4 5 หรือเราค่อยไป swap card ใน turn ที่ 5 หรือว่า 6 เพื่อที่จะหา damage หนักๆ cost mana 5 6 จาก loki แล้วก็เอามาใช้ combo กับแองเจล่าอีกรอบนึงอะไรอย่างนี้ก็ได้ เดี๋ยวผมจะเล่นให้เพื่อนๆดูนะว่ามันเล่นกันประมาณไหนในรูปแบบ Win Condition รองนะฮะ มาเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยทุกคนรูปแบบจะประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆมี card Mirage ก็เอามาแทนได้ทุกคนแต่ว่าตอนนี้บอกตรงๆเลยเคเบิลมันดีกว่านะฮะ เพราะว่าเคเบิลมันหาง่ายกว่าด้วยอยู่ซิส่วน tech card เพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น card Rogue กับพวกฉางฉี จะเปลี่ยนเป็น Enchantress หรือจะเปลี่ยนเป็นShadow King ก็ได้ทุกคนแล้วแต่เพื่อนๆจะเล่นสไตล์ไหนเลยนะฮะ ส่วน Morbius ถามว่ามีติดไว้สมควรไหม สมควรมากทุกคน เพราะว่า Morbius ถ้ามีไว้อะมันเอามากันอีกฝั่งหนึ่งได้แบบพวก card Death เอย loki card เอยหรือไม่ก็พวกเซรา card อะไรพวกนี้มันทำให้เราสามารถดักทางอีกฝั่งหนึ่งได้ตั้งแต่ลง card เลยนะฮะ เป็นความสามารถที่ดีมากๆ จริงๆ พูดตรงๆเลยสมควรจะมีมากกว่านะฮะ 3,000 โทเค็นทุกคนสอยได้เลยนะฮะ คุ้มค่าแน่นอน มาเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันทุกคน มี card Rogue loki แล้วก็ Quinjet นะฮะ เป็น combo ที่ perfect มากๆสำหรับผมนะฮะ loki ผมอาจจะได้ไปใช้ใน turn ที่ 5 นะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนว่าประมาณไหน คงนะอีกฝั่งหนึ่งเขาเล่น Hood เนาะ จะเล่นแนวจังอะไรแน่ๆเลยนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เดาทางยากมากแล้วทุกคน เพราะว่า Hood บางทีก็เล่น deck อื่นนะฮะ ผมลงเคเบิลตรงนี้ดีกว่า โอเค โรแนนเนาะ แล้วก็ Demon นะฮะเขาเล่นสายไหนวะ Titan Agent Coulson โอเค good โรแนน card big big เลยนะฮะ ผมมี Cannonball กับ Man-Thing นะฮะ Red Guardian ไอเวนเอ้ย แย่แล้ว โอเค ถ้าเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมใช้ loki เลยก็แล้วกันนะฮะ อันนี้เป็นความสามารถเปิดตัวใช่ป่ะ โอเค good ก็ขอใช้ loki เลยก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวไปแก้เกมกันดูนะฮะ มีโรแนน มีเซนทรี มีแม็กซิมัส โอเค good ฮะ เอาฉางฉีไปเตะก่อนนะฮะ ไม่ผมวางโรแนนไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็เสก card ขึ้นมา1ใบนะฮะ เนี่ยแค่นี้พอทุกคน แล้วก็ เอาไว้วีโดลงไปอีกนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะลงเซนทรีด้วยไง ต่อให้เขามีแอนนิฮิลัสผมก็ไม่กลัวนะ โอเค ไหนดูซิคุณมีอะไรนะฮะ เพราะว่าผมจะมีแม็กซิมัสเอาไว้ buff card บนมือเขาอีกรอบหนึ่งนะฮะ แม็กซิมัสเขา buff card บนมือผมว่ะแล้วก็เมกาโซนิกโอเค good ทุกคนผมชนะแล้วนะฮะ ผมจะลงตัวนี้ ตรงนี้ ผมขอ snap ขู่เลยก็แล้วกันนะฮะ บวกโจมตี3 4 5 -10 แล้วก็ลงตรงนี้ให้ชนะด้วยก็แล้วกันนะฮะ โอ้โหเขาลงว่ะเขาขู่ว่ะ บวก2บวก6ตรงนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้นะฮะโอเคตามนี้ ดีป่ะ เขาไม่กลัวผมเหรอวะ เอาตรงนี้ ฉางสีผมลงไม่ได้นะโอเคกูด งั้นเอาอย่างนี้นี่แหละทุกคนมา แล้วก็ตรงนี้จะลบแค่6ก็ไม่เป็นไรนะฮะโอเคมา ผมจะเอาตัวเขานี่แหละสวนน่าจะเป็นแอนนิฮิลัสทุกคนไม่น่าจะเป็นตัวอื่นไม่มีทางเป็นตัวอื่นแน่นอนนะฮะ อันนี้จังว่าแล้วเชียวแค่นี้ผมก็ชนะสบายๆแล้วนะฮะ เรียบร้อยพ่อหนุ่มอ่านเกมพลาดไปนะทุกคนด้วยความที่ว่าเรา swap เข้ามาตั้ง 5-6 ใบนะฮะจริงๆแล้วเขาควรจะถอยทุกคนแต่ว่าเขาอาจจะ ไม่ค่อยซีเรียสอะไรมากมายเพราะว่าเขาน่าจะคิดว่า-10 -3 แล้วก็-4เนี่ยมันน่าจะช่วยเขาได้ทุกคนแต่ด้วยความที่ว่าเราถือเกมเหนือกว่าด้วย loki power นั่นเองนะฮะก๊อปปี้มาทั้งยวงโอเคไปดูเกมต่อไปกันครับผมยังไม่ได้ใช้ elsa เลยทุกคน มีควินเจตมีเจฟแล้วก็มีโรกนะฮะโอ้โหของเข้าหมดเลยทุกคนผม snap เลยก็แล้วกันนะฮะ turn ที่1ควินเจต turn ที่2เจฟ turn ที่3อาจจะไม่ใช่โรกก็ได้ทุกคนไป ลงพวกตัวเพิ่ม card บนมืออะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ใช้ loki ใน turn ที่4ได้เต็มที่นะฮะ แต่ว่าผม snap เลยแล้วกันเพราะว่าของมาตาม curve ซะขนาดนี้ card คล็อกว่ะฝั่งนู้นเล่นจังเหรอหรือว่าเป็นพวก อะไรว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ชื่ออะไรแล้วดราคอกอะไรพวกนี้นะแองเจล่าว่ะ เฮ้ยเขาเล่นอะไรวะ เล่นอะไรกันนะพ่อหนุ่ม ผมอยากลง elsa นะฮะ ผมอยากลง elsa เอามอร์เบียสดีกว่า แล้วก็เจฟมาทางนี้เลยมาผมอยากจะได้ cost mana เพิ่มนะฮะ turn หน้าผมจะได้ลงสโนการ์ดพร้อมกับ card loki จะได้หรือเปล่าพลังโจมตี6น่าจะได้นะทุกคนสตรอมว่ะ card สตรอมนะฮะ เอาไงดีเรวันน่าเนาะแล้วก็เวนอมนะ เดี๋ยวผมจะลง elsa กับสโนการ์ดนะฮะ เพราะว่ามันน่าจะเป็น damage สูงสุดที่ผมทำได้ตอนนี้ละแล้วก็เดี๋ยว turn 5ผมจะลง loki โอเค ก็คงจะได้แค่นี้นะ ฝั่งนู้นเขาเล่นอะไรทุกคนผมยังมองไม่ออกเลยแองเจล่าอะไรพวกนี้เหรอ เจสสิก้าโจนนะฮะ อันนี้รู้สึกจะบวก4ป่ะ บวก4เท่ากับ11โอเคผมชนะนะฮะ แล้วก็ลง loki ไปแล้วก็ลงคิตตี้ไพรส์ไป1ตัวนะฮะ5ใบพอทุกคนเหลือเฟือแล้วนะฮะ แล้วตรงนี้เขาคืออะไร ไหนดูซิจะได้ card อะไรมาบ้างนะฮะฉางฉี เขาน่าจะลง Professor X ป่ะไม่ใช่ว่ะ โอเคทุกคน แองเจล่า ไอซ์แมนนะฮะ คิตตี้ไพรด์ เขาต้องลงตรงนี้ใช่ป่ะ สไปดี้วูแมน แค่นี้พอป่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่า1บวก2นะฮะ3 4 8 2 6บวก stack อีก2รอบ ตรงนี้เยอะกว่าว่ะ2 3 damage ได้เยอะกว่า แต่ตรงนู้นก็จะลดอีกฝั่งหนึ่งได้ด้วย แต่ว่าเราจะได้เยอะกว่า ฉะนั้นผมเลือกลงตรงนี้จะได้มี damage บวกด้วย โอเค ตามนี้นะฮะ โอเค อันนี้เป็น loki power นะฮะ ไอซ์แมน คิตตี้ไพรด์ แล้วก็เจสสิก้าโจนส์ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นฉางฉีนะฮะ ซึ่งเตะไม่ได้อยู่แล้ว สไปดี้วูแมน โอเค ผมแพ้เลนนี้ไปแล้วนะฮะ ไอซ์แมนมาเลนนั้นเรียบร้อยทุกคน ด้วยความที่ว่าเรามีตัว stack damage เพิ่มเติมนะฮะ มันสามารถเอามา combo เป็น win condition รองหลังจากที่เราใช้ loki card ไปได้ด้วยเนาะ เพราะว่า cost mana จะลดลงเยอะเลยจาก loki แล้วก็ควินเจ็ตอะไรพวกนี้ แล้วก็แองเจล่า ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ลง turn สุดท้ายยังทันเลยเพื่อนๆเห็นป่ะกับที่ผมลงนะ เพราะว่าการที่ว่า loki swap card มาแล้วก็มีควินเจ็ต cost mana ส่วนใหญ่จะไม่เกิน3นะฮะนี่ขนาด Professor X ยังเหลือแค่2เลยอยู่สิ เดี๋ยวเราไปดูกันอีกสักเกมนึงนะทุกคน ไอ้นี่แทบจะเรียกว่า perfect play เลยนะทุกคน เพราะว่าเรามีทั้ง Quinjet loki แล้วก็ elsa ในสนามนะฮะ โรเคเบิลเอเจนต์คอลสันแล้วก็มอร์เบียสนะฮะ เดี๋ยวถ้าตามมือผมก็ต้องเล่นเคเบิลใช่ไหม รอบนี้ loki จะขึ้นมือหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ โอเค ฝั่งนู้นผ่านเหมือนกันเนาะ จั่ว card จี้หนึ่ง good ผมเอาเคเบิลก่อนแล้วกัน แล้วก็ turn หน้าถ้ายังไม่มีของมาอย่างนี้ผมจะลงมอร์เบียสก่อนนะฮะ card ฟรอชเขาน่าจะเล่นแนวๆพวกDestroy หรือเปล่า เดดพูลอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะเล่นพวกแนวๆ Destroy นะฮะ เอามอร์เบียสไว้ก่อนเลยทุกคนกัน card เดทไว้ก่อนนะฮะ แล้วก็ card โรกนี่ผมจะเก็บไว้เผื่อบางทีเขาอาจจะมี card โนนะ แต่ว่าเล่น Destroy หรือเปล่าเดี๋ยวยังไม่รู้เลยทุกคนนิโกะ โอเคคาเนชโอเคเขาเล่น Destroy เนาะตามนั้น โอเค8เนาะ Damage 8 ยังไงดี 2 แล้วก็ 2 ตรงนี้นะ เวนอมนะ เขมือบไปยังไงตอนนี้ card เดทเขามันเป็น card ขยะสำหรับเขาไปแล้วนะทุกคนมันลงไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าเขาเจอความสามารถของมอร์เบียสไปนั่นเองเนาะ ผมจะลงควินเจ็ต Agent Coulson แล้วก็คิตตี้ไพรนะฮะ เพื่อที่ว่าผมจะได้ใช้ความสามารถของ Agent Coulson หา win condition รองขึ้นมานะ กรณีที่ว่า loki ไม่ขึ้นมือแบบนี้นะทุกคน ทักมาสเตอร์นะฮะ อะไร damage แค่นี้ทำซ่าไอ้น้อง โอเคเขาน่าจะมีไอ้ตรงนี้ ชัวร์ๆเลย ตรงนี้น่าจะเป็นไอ้ตัวนั้นทุกคนตัวอะไรวะ อาร์นิมโซล่า นะผมรู้แล้วว่าเขาลงอะไร เขามีอาร์นิมโซล่าตรงนี้ทุกคน เขามีอาร์นิมโซล่าแต่ผมไม่กลัวนะฮะ ถามว่าทำไม นี่ไงนะฮะ เพราะว่ามันไม่จำเป็นต้องกลัวนั่นเองนะฮะ3 4 12 เข้ามาอย่างมากก็ 22 แต้มทุกคน โอเค ผมคิดว่าเขาน่าจะมีอาร์นิมโซล่านะ แต่มีตาเดินที่สวยกว่านี้อีกนะฮะ ผมต่อยเขา1ตัว อย่างนี้ work กว่านะฮะ แล้วก็เอาตรงนี้ออกมาตรงนี้ แล้วก็เอาตรงนี้ออกมาตรงนี้ โอเค ตามนี้ทุกคน ผมจะต่อยเวนอมเขานะฮะ มันต้องมีอาร์นิมโซล่าเชื่อผม ลงมาไอ้น้อง โอเค ตามคาดอาร์นิมโซล่าชัวร์ๆเรียบร้อยนะฮะ นึก play อื่นไม่ออกของเขาแล้ว และต่อให้มีอาร์นิมโซล่าผมก็น่าจะชนะด้วยนะ นอกจากว่าเขาจะลงอาร์นิมโซล่าช่องที่ 3 แต่ไม่มีทางอ่ะ ยังไงก็ต้องลงช่องตรงนั้น เพราะว่าเวนอมเขาก็ต้องใช้ความสามารถของเขาป่ะ เรียบร้อยทุกคนแตกพ่ายนะฮะ รูปแบบการเล่น play เกมนี้ก็คือการที่ใช้ win condition รอง หา win condition รองจากแองเจล่าออกจาก Agent Coulson แล้วก็ stack damage ให้พวกแองเจล่าด้วยพวกคิตตี้ไพรอะไรพวกนี้นะฮะ เนี่ยก็จะเป็นรูปแบบที่ว่าเราไม่สามารถใช้ card loki ได้ในเกมนั้นๆ เราก็จะมาเล่นพวก win condition รอง แล้วก็ไปหา win condition รองแบบพวก Agent Coulson เห็นไหมผมได้อะไรมา Devil Dinosaur กับ Enchantress อยู่สิ มันโหดนะฮะ เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะทุกคนไม่ต้องเล่น loki จ๋านะฮะ ถ้ามือเราไม่ดี โอเค แล้วก็มาถึงท้ายคลิปนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะ คือกรณีที่ว่าเกมสุดท้ายป่ะ ถ้าผมจำไม่ผิด เกมสุดท้ายที่ว่าผมอัดคลิปอ่ะ ก็จะเป็นกรณีที่ว่า loki ไม่ขึ้นมือนั่นเองนะทุกคน แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็จะมีพวก deck Destroy ซึ่งผมแพ้ย่อยยับเลยกรณีที่ว่าเจอ loki เนาะ เพราะว่าต่อให้ลง loki ไปก็เท่านั้นทุกคน damage ก็ยังสู้ไม่ไหวนะฮะ ถ้าเราเจอ Destroy Deck นะทุกคนส่วนใหญ่แล้วการที่ว่าเราเล่น loki สไตล์ก็จะไม่ค่อยมีประโยชน์นะฮะ แล้วยิ่งถ้าอีกฝั่งหนึ่งมีมอร์เบียสในสนามต่อให้เรา transform loki ไป cost mana มันก็ไม่ลดเนาะก็ถือว่าเละไปก็แล้วกัน แล้วก็ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาใช้ loki เหมือนกันเขาจะได้เปรียบมากเลยทุกคน เพราะว่า cost mana ของ deck ของเราอะสูงสุดแค่ 4 อยู่เนาะเผลอๆเขาจะเป็น 1 ทั้งสนามเลยว่า 1 ทั้งมืออะไรพวกนี้เลย เพื่อนๆก็ระวังโดนแก้เกมแล้วก็โดนสวนกันให้ดีนะฮะ ก็สำหรับ deck นี้ก็จะประมาณนี้ทุกคนมันเป็นการเล่น loki ให้ยืดหยุ่นกว่าเดิมนิดนึง โดยการที่ว่ามี win condition รองแบบพวก Elsa Kitty Pryde แล้วก็แองเจล่าอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เพื่อนๆก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ ไม่ใช่พึ่งแต่ loki จ๋าทุกคน กรณีที่ loki ไม่ขึ้นมือก็เดี๋ยวเราต้องกดแต่ยอมแพ้มันน่าเบื่อไปใช่ป่ะ ฉะนั้นเราต้องมี win condition รองไว้ใน deck เสมอนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดอะไรยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์บอกข้อมูลที่ถูกต้องใต้คลิปไว้ด้วยนะฮะ ทั้งผมแล้วก็ผู้ที่เขารับชมเขาจะได้เอาไปปรับใช้ เอาไปปรับสไตล์การเล่นของ deck Loki The Elsa กันนะฮะ ถ้ามี card ไหนที่มัน work กว่า มี combo ไหนที่มัน work กว่าที่ว่าสอดคล้องกับ deck Loki The Elsa รบกวนคอมเมนต์บอกเลยทุกคนผมจะได้เอามาพัฒนา อัปเกรดในการที่จะ สร้าง deck ที่มันโหดกว่าเดิมเนาะเราจะได้มี deck สนุกสนุกไว้เล่นกันนะฮะ ยิ่งเราแบ่งปันเรายิ่งได้ทุกคนสิ่งที่เราจะได้ทันทีก็คือความสบายใจนั่นเองนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนดื่มน้ำกันเยอะๆนะครับ แล้วก็ดูแลสุขภาพกันด้วย แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย วู้ฮู้